คักๆๆค่ะพี่น้องจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันกับอีหล่าพาเลาะพากินพาแซ่บคนเก่าคนเดิมเช่นเคยเด้อจ้ะพี่น้องคะ มื้อนี้หล่ากะสิพาพี่พาน้องมาจัดนี่เลยจ้ะพี่น้องคะ บักผีผ่วนเนาะจ้ะ แล้วกะมีเสาวรสหรือว่าบักกะทกรกมาอยู่หน่วยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ อันนี้คืออยู่ในบ้านเจ้าของเนาะค่ะ เพิ่นสุกอยู่หน่วยเดียวค่ะ หล่าก็เลยเอามาจัดคู่กันกับบักผีผ่วนเนาะจ้ะพี่น้องคะ เบิ่งค่ะ โอ้ย หน่วยงามๆเลยค่ะพี่น้องคะ ส่วนบักผีผ่วนก็หน่วยใหญ่ๆค่ะ ไป มีพร้อมแจ่วกับพริกเกลือเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวฝั่งนี้จะเป็นหน่วยที่เพิ่นยังสุกบ่ทันได้เต็มที่เนาะค่ะ เดี๋ยวหล่าสิลองหน่วยสุกห่ามๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า กะช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูของบักผีผ่วนเนาะค่ะ หลายที่หลายหม่องกะยังมีพอให้พี่ให้น้องได้เลือก ได้หาพอได้กินอยู่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า คุยกับพริกเกลือเลยจ้ะพี่น้องค่ะ สำหรับบักผีผ่วน ก็จะมีทั้งต้นที่เพิ่นหวาน แล้วก็ต้นที่เพิ่นเปรี้ยวเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามื้อนี้หล่าจัดมาแบบเปรี้ยวเด้อค่ะ ก็แล้วแต่ต้นเพิ่นคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้นหวานก็สิหวานหวาน ต้นใดเปรี้ยวเพิ่นก็เปรี้ยวคือกันเนาะจ้ะ นี่เลยจ้ะ คุยกับพริกเกลือเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อู้ ใส่ช้อนตักซดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จัดหน่วยใหญ่ๆงามๆนี่แหละนะคะ มาจ้ะพี่น้องคะ มาแซ่บๆนำกันกับอีหล่าเด้อจ้ะพี่น้องคะ จัดแนวส้มแนวแซ่บยามกลางเว็นเนาะค่ะ จั่งแซ่บค่ะ กลืนในเพิ่นลึดลงคอโลดจ้ะพี่น้องคะ อันนี้จะเป็นบักกระทกรกเนาะค่ะ หรือว่าบักเสาวรสเนาะค่ะพี่น้องคะ วิธีกินก็คือใช้มีดผ่าตรงกลางหน่วยเพิ่นเลยเนาะจ้ะพี่น้องคะ ผ่าครึ่งเด้อค่ะ จะแนวตั้งแนวนอนกะตามแต่พี่น้องสะดวกเลยเนาะจ้ะ ลักษณะด้านในเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เพิ่นกำลังเป็นหน่วยปีนี้ปีแรกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็หน่วยแรกแหกหมานพอดีเลยค่ะพี่น้อง เมิดต้นหน่วยอยู่สองหน่วยค่ะ เพิ่นเป็น น่าจะเป็นปีแรกนำแหละค่ะ ก็เลยหน่วยยังบ่หลายเนาะค่ะ แต่ว่าดอกเพิ่นน่ะดกเต็มต้นเลยจ้ะ เอาพริกเกลือโรยลงไปแล้วก็คุ้ยเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นจะมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานเด้อจ้ะ สำหรับบักเสาวรสนี่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มา เฮามากินบักผีผ่วนกันต่อเลยจ้ะ ทีเด็ดของเราวันนี้คือบักผีผ่วนเด้อจ้ะ โอ้ย ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันใกล้ๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะ คักๆๆค่ะพี่น้องจ้ะ ฝั่งทางด้านล่างตรงนี้กะหน่วยเพิ่นจะสุกแฮงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หล้าจะลองมาซิมเบิ่งเนาะค่ะ ว่าหน่วยสุกฉ่ำๆเนี่ยเพิ่นสิหวานบ่เนาะค่ะ สำหรับต้นที่เพิ่นเปรี้ยวเนาะค่ะ อันนี้บอกก่อนเลยค่ะว่าต้นแบบเปรี้ยวเด้อค่ะ บ่แม่นแบบหวาน ถ้าแบบหวานนี่คือสุกนิดนึงเพิ่นก็หวานแล้วเนาะจ้ะ ฝูงบินต่ำก็มานำค่ะพี่น้องจ้ะ ส่วนหน่วยสุกที่เพิ่นสุกจัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คือสุกมากๆ เพิ่นก็จะมีความหวานอมเปรี้ยวอยู่คือเก่าเนาะจ้ะ ถ้าต้นใดที่เพิ่นหวานอยู่แล้วอะ สุกหน่อยเดียวอะ เพิ่นก็หวานแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ พวงด้านนี้ก็คือเพิ่นยังสุกบ่ทันได้เต็มที่เนาะจ้ะ เพิ่นก็จะมีออกสีเหลืองๆส้มๆนิดนึงเนาะค่ะ ส่วนหน่วยที่เพิ่นสุกแฮงๆ สุกจัด เพิ่นก็จะเป็นสีแดง แดงจัดเลยเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เปลือกเพิ่นก็สิแนมเบิ่งบ่ค่อยสวยปานใดเนาะค่ะ มา มาจ้ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันกับอีหล่าเลยจ้ะ มากินบักผีผ่วนแจ่วพริกเกลือเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นเมนูแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย พริกเกลือราดลงเลยจ้ะ สำหรับในของบักผีผ่วน ไผสิกลืนเลยก็ได้ หรือว่าจะคายเม็ดก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นเมนูแก้ง่วงได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ส่วงแน่นอนค่ะ ผู้ใดที่ง่วงๆ ง่วงจากการทำงานหรือว่าง่วงจากการอดหลับอดนอนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ส่วงแน่นอนค่ะ เมนูนี้ สำหรับบักผีผ่วน คือ <coughs> หากินค่อนข้างยากแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ ต้องไปหาตามป่าตามดงเนาะค่ะ บางหม่องเพิ่นก็สิบ่มีป่าบ่มีหยังแล้ว ก็สิค่อนข้างหากินยากนิดนึงเนาะค่ะ แต่ก็ยังพอมีขายแหน่อยู่ตามตลาดของป่า หรือว่าเป็นตลาด ป่าเนาะจ้ะพี่น้องคะ ที่เพิ่นขายของป่าโดยเฉพาะเลย อันนี้คือมีแน่นอน จะมีผลไม้ป่า มีของป่าทุกแบบทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องคะ จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเด้อจ้ะ ยิ่งกินก็ยิ่งแซ่บล่ะค่ะพี่น้องจ๋า นั่งกินไปนำก็ฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องไปนำเด้อจ้ะพี่น้องคะ บ้านหล้ากะอยู่ใกล้กับถนนเนาะค่ะ เสียงก็ค่อนข้างจะดังนิดนึงเนาะค่ะ จะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีเสียงนกเสียงกาค่อนข้างจะหลายเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ้านหล้าอยู่ในใกล้กับแหล่งชุมชนเนาะค่ะ ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องและ FC ทุกสุผู้สุคนนำเด้อจ้ะ กินยามใดก็แซ่บพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูบักผีผ่วนเนาะค่ะ กินยามใดก็บ่เคยเบื่อจักเทื่อค่ะ พี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้หล้ากะสิพอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ หล้ากะสิขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พบพ้อกับอีหล่าได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ